ว่าตอนผมตัวกระเปียกประมาณ ห้าหก ขวบที่ผมมาดูพี่เบิร์ดที่ Impact อยู่ในหลุมตรงเนี้ยฝั่งผมจำได้แถวแถวนู้นเลยอ่ะ ผมวันเนี้ยได้ขึ้นมาอยู่ let's say เวทีเดียวกับพี่เบิร์ดแล้ว ก็เป็นแบบ dream come true ของผมมาก ๆ ครับ แล้วก็เหมือนอลันไม่ได้ take ทุกๆทุกๆสิ่งเนี้ยทุกๆสิ่งข้างหน้าผมเข้าไปจนแบบผมไป standby ข้างบน เพราะว่าตั้งแต่ก่อนเริ่มโชว์ผมก็แบบเออแบบเหมือนกังวลแล้วก็เครียดนิดนึง เพราะว่าแบบอยากทำให้มันดีที่สุด อยากทำให้ทุกคนภูมิใจ จนผมขึ้นไปข้างบนนู้น แล้วมองลงมาเห็นแบบทุกๆคนในวิวเดียวอ่ะมัน มันเป็นความรู้สึกที่แบบหายเหนื่อยหายทุก ๆ อย่างไปเลย แล้วก็เหมือนพร้อมที่จะมอบความสุขให้ทุกๆคนอลันก็อยากจะขอบคุณ BUS และทุกคนที่มาวันนี้นะครับ ที่ support พวกเรามาตลอด แล้วก็อยากจะบอกว่าไปกันต่อ
ครับผม ขอสารภาพก่อนนะว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยชอบดูคอนเสิร์ตครับ เพราะว่าผมชอบนอน แต่ว่าจนวันเนี้ยผมชอบทั้งดูแล้วก็ชอบทั้งขึ้นมาเจอ แบบทุกคนที่อยู่ในนี้เลย ก็จริงๆรู้ว่าเพื่อนขอบคุณไปแล้ว แต่ว่าอยากขอบคุณอีกหลาย ๆ รอบเลยที่ทำให้แบบฝันของพวกเราเป็นจริงนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รักเรามอบความรักให้เราตลอดเลย แล้วก็ขอบคุณที่ไม่โกรธผมที่ผมตัดผมบ่อยนะครับ ก็ขอบคุณที่ทำให้เรารู้สึกว่าพวกเราพิเศษมาก แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็น number one boy ของหลาย ๆ คนนะครับ ก็อยู่ด้วยกันไปอีกนาน ๆ นะครับ รักนะครับ
ครับผมโอ้อย่าชมเยอะเขิน <laughs> อ่าความจริงอ่ะเคยมา Impact หมายถึงว่าเคยมาโชว์ที่ Impact ครั้งหนึ่งครับผมสมัยนู่นเลยสมัยอยู่นาดาวครับตอนนั้นหัวเกรียนๆหน่อยมากับพี่บิวกิ้นพี่พีพีครับตอนนั้นยังร้องเพลงจำได้ว่าเป็นตาโลมาเคยดูว่าเคยดูว่า
เคยดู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 
ใช่คือตอนนั้นยังตาตึงใจอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยโอ้โหเราขึ้นคอนเสิร์ตมา Impact แล้วก็แบบเข้าใจความว่าคำว่า Impact มันใหญ่มากๆความแบบบรรยากาศใดๆก็ตามมันมันรู้สึกว่าอ๋อนี่คือ Impact เราก็มีความคิดว่าวันที่เราเป็น guest วันนั้นน่ะเราจะสามารถเป็นศิลปินเหมือนพี่ๆเขาได้ไหมที่เขาได้แบบโฮโชว์ได้ทำหลายๆโชว์ได้โชว์อะไรก็ตามที่เขาอยากจะโชว์แล้วจำได้ว่าเอาจริงอ่ะผมเห็นพี่พีพีเขาทำโชว์ที่เป็นแบบ make me sweat make me harder อันนั้นไหมฮะรู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็เอาจริงอยากจะทำให้ได้เหมือนพี่เขาก็เลยจัดแบมบี้มาให้วันนี้ก็ผม เอ้ยผมแบบเอาจริงๆที่แบบหายไปอ่ะคือแบบพยายามจะซ้อมให้มันดีมากๆแล้วก็รู้สึกรู้สึกกดดันมากๆจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันที่ตอนนั้นผมถอด ear มาได้ยินเสียงคนกรี๊ดมากแล้วก็ขอบคุณมากๆมันตื่นเต้นมากๆขอบคุณพี่อาทุกคนขอบคุณพี่ๆญาติๆครอบครัวทุกคนที่มาดูในวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆบัสด้วยที่หลังเวทีเราก็แบบเฮ้ยดีมากโชว์ you ดีมากโชว์ you ดีมากโชว์ you ดีมากอะไรเงี้ยพวกเราแบบคอยให้กำลังใจกันเสมอก็เป็นแบบอะไรที่น่ารักมากในในในคอนเสิร์ตนี้ผมผมประทับใจมากๆขอบคุณนะครับรักทุกคนมากๆครับขอบคุณครับ
อืมแบบนี้แบบนี้ดีนะ เบาเบาเบาไม่ได้เบาเบาได้เบาใจเย็นไม่เอาเอาจริงๆคือที่อ่ะติดติดเล่นอะไรเงี้ยแบบไม่ได้คือจริงๆปกติ part หนึ่งนาทีมันจะแบบดิ่งดาวอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้เราแบบไม่อยากมาดิ่งดาวเท่าไหร่ปกติดิ่งอย่างเดียวข้อสอบอะเราเล่นเราเล่น
ทำไปงั้นได้ไง
ไม่ก็ติดตลกไปงั้นแหละคือจริงๆเรานานๆได้มาเจอกันทีได้มาเจอกันคนเยอะๆแบบนี้ทั้งทีก็รู้สึกว่าแบบอยากจะใช้เวลาด้วยกันให้มันแบบ happy มีรอยยิ้มอะไรอย่างนี้แล้วก็อ่ะจริงวันนี้อยากมาแชร์เรื่องหนึ่งเออไม่ได้ส่องแต่ได้ยินมาไม่ได้ส่องแต่ว่าวันเนี้ยฝนตกใช่ไหมใช่ ก็เออเป็น moment ที่รู้สึกว่าน่ารักดีละกันที่แบบเห็นทุกคนที่มาหรือว่าแบบทุกคนที่มาดูรู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยกันและกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็น moment ที่น่ารักดีก็นอกจากรักพวกเรารักกันเองก็น่ารักดีครับผมครับผมก็รักทุกคนมากๆไว้เจอกันครับผม
ครับผมก็
อย่าร้อง <laughs> พี่จีนยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้จะร้องเลย วันนี้ผมบอกกับเพื่อนเพื่อนไว้แล้วว่าจะไม่มีทางร้อง
เดี๋ยวรอดูแล้วกันพูดไปก่อนเถอะ
โอ้ยเชื่อหน่อย
เดี๋ยวนำเขาไปดาวให้เลย
ว่า โอ้ยมาเจอทุกคนมีความสุขจะร้องไห้ทำไมครับ
อ่า ร้องถูกหลอก
ก็ ก็จริงๆผ่านมาเราก็เดบิวต์มาเกินปีหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเพิ่งเดบิวต์มาปีหนึ่งแล้วก็การที่เราได้มาอยู่บน Impact เป็นแบบอะไรที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผมแล้วกัน ยังแบบไม่น่าเชื่อเลยคือถึง B BUS Because of You I Shine Official ไอ จี จะโพสต์ว่าขายบัตรหมดก็แบบ ก็ไม่น่าเชื่ออยู่ดีหมายถึงแบบมันก็เหมือนใช้ชีวิตแบบอันนี้ใช่แบบชีวิตที่ผมแบบควรได้ไหมแบบรู้สึกมันเกินไป แต่ว่าก็พอทุกครั้งที่มาเจอทุกคนผมก็รู้สึกว่าแบบ เออ ถูกแล้วที่ผมมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีความสุขมากในการที่มาอยู่ตรงนี้ครับ ก็ขอบคุณที่อยู่กับผมมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็ไม่รู้จะได้มา Impact อีกกี่รอบหรืออะไรยังไง แต่พวกเราจะพยายามตลอดที่จะจัดคอนเสิร์ตอีกต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็แล้วก็ ไม่มี แล้วก็จะกี่รอบก็ตามทุกครั้งที่ขึ้นบนเวทีนี้ จะเป็นเด็ก humble ที่ตั้งใจตลอดครับ ครับขอบคุณครับรักครับ
เก่งมากครับคุณคิมเก่งมาก
ครับผม เออเมื่อกี้ระหว่างที่เพื่อนพูดเนี่ยผมก็แบบว่า ผมก็กรี๊ดเลยเออคือจะบอกว่า จะบอกว่าระหว่างที่เพื่อนพูดเนี่ยคือผมแบบก็มองมองฮอนี้เพราะมันใหญ่มากจริงๆแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากทำก็คือ อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
หันมามองได้ปะ
ผมแม่หันไปหันไป
นี่มีเซอร์ไพรส์ปะเนี่ย
เพราะแบบไม่มีไม่มี
เล่นใหญ่ตลอด
ผมไม่ใช่พี่อะไร หมายถึงว่ารู้สึกว่าแบบอยากมองภาพนี้ที่แบบว่า มีเพื่อนทุกคนแล้วก็แบบฮอใหญ่
อ๋อ
เพราะว่า
เฮ้ยเพื่อนงั้นเราเรากลับ
ไม่ไม่เพราะว่าเห็นในไอดอลแบบของต่างประเทศคือเขาแบบเขามีชอบมีตากล้องถ่ายมุมนี้ไงแล้วผมก็แบบเออมาดูแล้วมันสวยจริง
โอเคโอเค โอเคโอเค ครับ ครับพี่ได้ครับครับ
ครับ ครับ อ่ะแล้วพูดบ้างก็ได้ ก็คือเออเพื่อนของคุณไปเยอะแล้ว ผมอยากจะบอกความรู้สึกตัวเองแล้วกันวันนี้คือ ก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันแหละขอบคุณที่ทุกคนมาในวันนี้นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆมันทำให้เอ่อน้องไทยแล้วกันอย่าเรียกตัวเองว่าน้องไทยมันทำให้น้องไทยเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขมากๆแล้วก็ไม่ได้เจอทุกคนนานแล้วก็ไม่คิดว่าพอกลับมาเจอทุกคนแล้ว คือเหมือนเราไม่ได้ลืมความรู้สึกนะแต่แค่เหมือนพอเรา มันมันมีความสุขอ่ะเออมันมันมีความสุขที่เราได้ได้เจอทุกคนได้ได้อยู่บนเวทีแล้วร้องเพลงให้ทุกคนฟังเต้นให้ทุกคนดูถึงแม้เต้นผิดบ้างถูกบ้าง ครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่มาวันนี้ น้องไทยมีความสุขมากๆครับ
ครับน้องไทยครับ น้องไทย
ตอนแรกนึกว่าจะแบบมาร้องเพลงรางวัลแด่คนช่างฝัน
เมื่อกี้กะมาว่าหันไป
ไม่ใช่คุณนะไปนี่เจอถือกีตาร์แล้ว
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่เอานะ
ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ซะอีก
ไม่มี
อ่าครับ